อีเฮ็ดให้แต่เช้าเพราะว่าอีไปพู้น อีพาหลานไปฉีด วัคซีน
หมูกระทะจัดชุด ถ้าหากท่านอยากจะ ขายหมูกระทะจัดชุดต้องดูคลิปนี้ให้จบ ผักชีใส่น้ำจิ้ม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหมูกระทะ จะต้องมี หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็โรยหน้าหม้อน้ำจิ้ม จะสร้าง ความหอม รสชาติกลมกล่อมให้กับน้ำจิ้มหมูกระทะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ผักบุ้งซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษ จากชุมชนหนองคล้าใหม่ ล้างมาสะอาดแล้ว แต่เราต้องล้าง เพื่อให้สะอาด ยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ่ายสามโมง เราจะมาล้างผักบุ้งผัก ขึ้นช่ายหรือผักตั้งโอ และกะหล่ำ ผักบุ้งที่ล้างสะอาดแล้วจะนำมาตัดรากออก เพื่อให้เหลือแต่ ลำต้นสวยๆ กะหล่ำที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ ก็จะนำมาใส่ถุงจัดชุด ทุกวันจะต้องทำแบบนี้ ในถุงก็จะมีกะหล่ำ มีผักบุ้ง ซึ่งทุกอย่างต้องสะอาดนะครับ ตั้งโอ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย ต้มน้ำซุปกระดูกหมู ที่ทางร้านนำพลนั้น พิถีพิถัน เน้นความอร่อย รสชาติหอมหวานด้วยรากผักชี จัดชุดส่งตามบ้าน ทางร้านนำพลหมูย่างเกาหลีนั้น จะใช้ของสดวันต่อวัน หมูสดจากเขียงหมู ไม่มี ของเกรดต่ำมาย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับ หมึกสด กุ้งสดก็สั่งมาวันต่อวันเช่นกัน เราจะไม่ใช้ของเก่าแน่นอนนะครับ ลูกค้าประจำนั้น จะรู้จัก ร้านนำพลเป็นอย่างดี ทุกขั้นตอนพร้อมส่ง อยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะทำแบบนี้กันทุกวัน น้ำซุปพร้อมตะเกียบห้าคู่จะอยู่ในถุงเดียวกัน จัดของส่งตามออเดอร์ ทางร้านนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับ จะรับออเดอร์ทางโทรศัพท์ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป หมูหนึ่งชุดอยู่ในถุงเดียวกันก็จะประกอบไปด้วยชุดหมู น้ำจิ้มหนึ่งถุงแล้วก็ไข่วุ้นเส้น อุปกรณ์ที่เราต้องนำไปส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีเตาพร้อมถ่าน แล้วก็ในถุงถ่านจะมีแอลกอฮอล์สำหรับจุดไฟ นำพลหมูย่างเกาหลีนั้นเลือกใช้ถ่านที่เป็นถ่านจากเตาอบ เพราะว่าถ่านจากเตาอบนั้นจะไม่อมความชื้น และการจุดติดไฟก็จะง่ายกว่าถ่านที่เผามาจากเตาที่ใช้น้ำนั้นดับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยการจัดส่งหมูกระทะนั้นคือน้ำซุป จะต้องไม่ลืมนะครับ หากลืมสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ก็ถือว่าเราส่งของไม่ครบ จะต้องนำมาจัดส่งให้กับลูกค้านั้นใหม่ อีกรอบนะครับ ซึ่งจะเป็นการเสียเวลา กระทะหมูย่างด้วยนะครับ สำคัญมากนะครับ ก่อนออกเดินทางจะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยว่าหนึ่งชุดนั้นประกอบไปด้วยชุดหมู ถุงน้ำซุป กระทะ เตาแล้วก็ถ่านจะต้องครบนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมหากชมคลิปจบแล้วนะครับ อยากให้กำลังใจนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ